ปัญหามีบุตรยากอันนี้เกิดจากสมรรถภาพทังเพศเสื่อมอาจจะเป็นมดลูกของเรามีปัญหาหรือว่าต่อมลูกหมากของพี่ผู้ชายมีปัญหาอสุจิไม่แข็งแรงอันนี้คือปัญหาได้หมดครับแต่สิ่งนี้มันเป็นเพียงแค่สัญญาณบ่งบอกเฉยๆว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรงเพราะธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีกฎอยู่ว่าถ้าร่างกายสิ่งมีชีวิตไหนที่อ่อนแอมักจะไม่มีโอกาสในการสร้างทายาทเพิ่มดังนั้น การที่เรามีบุตรยากอันเนี้ยผมมองว่าเป็นเรื่องรองเลยนะเรื่องหลักที่สําคัญมากกว่านั่นคือนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายของเราอ่อนแอรครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะมีบุตรเราต้องทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นมีระบบฮอร์โมนที่สมบูรณ์มีระบบเลือดที่ แข็งแรงก็จะส่งผลทําให้ระบบการสืบพันธุ์ของเราเนี่ยดีขึ้นมากกว่าเดิมไอสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือปลายทางปัญหาที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วอาการนี้มันคือสัญญาณของร่างกายที่กําลังบ่งบอกเราว่าร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีความเสื่อมเริ่มมีปัญหาเริ่มไม่สามารถที่จะควบคุมสมดุลได้ตามธรรมชาติครับร่างกายไหนที่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงก็ไม่สามารถที่จะขยายเผ่าพันธุ์ได้การขยายเผ่าพันธุ์มันคือระบบฮอร์โมนครับ พอระบบฮอร์โมนมีปัญหาร่างกายของเราจะมีปัญหาทุกส่วนครับระบบฮอร์โมนมันคือเมนของการทํางานของร่างกายพอการทํางานร่างกายมีปัญหาปุ๊บมันจะย้อนกลับมา ทำให้ระบบฮอร์โมอนมีปัญหาด้วยมันคือสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างและถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่หยุดอาการนี้ให้ไว <c oughs> เพื่อนเพื่ออาจจะมีโอกาสเกิดโร,รคภัยไข้เจ็บได้ง่ายกว่าคนปกติเพราะร่างกายของเราเริ่มเสื่อมร่างกายของเราเริ่มไม่สมดุลเห็นไหมครับระบบฮอร์โมอนถึงแม้จะไม่ถึงตายแต่มันคือสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายเรายังไม่สมดุลสมบูรณ์ถ้าเกิดเพื่อนๆออยาก ป้องการตัวเองไม่ให้เกิดโครคภัยไข้เจ็บง่ายกว่าคนปกติเพื่อนๆต้องหยุดประเด็นนี้ให้ไวครับนอกจากนี้นะฮะอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ยถึงแม้จะไม่ถึงตายแต่มันก็ส่งผลปัญหาต่อการใช้ชีวิตของเราใช่ไหมฮะ ไม่มากก็น,น้อยเลยแหละและยังมีโอกาสที่จะขยายไปกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนที่เรารักที่อยู่รอบข้างเราด้วยนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากจะมีปัญหาด้านสุขภาพในอนาคตต้องหยุดอาการนี้ให้ไวที่สุดครับผมเคยสัมภาษณ์หล,หลายๆคนครับที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่ผมให้คําปรึกษาไปเนี่ยก็พบว,ว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อยากหายครับแล้วเขาก็เคยผ่านการทดลองไม่ว่าจะใช้อันนั้นกินอันนู้นดื่มอันนี้อันไหนที่เขาว่าดี ลองทุกวิถีทางแต่มันก็ไม่ได้ผลดีอาการอาจจะทรงๆครับแต่มันไม่ทําให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดลงเนิ่นนานมาหลายปีครับปล่อยมาเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นอาการก็ยังคงทรงๆอยู่เขาอยากจะหายครับไม่ใช่อาการทรงไม่เพิ่มและไม่ลดแบบนี้แทบจะทุกคนลองมาหลายขนาดแล้วครับจนวันนี้มาลองขนาดผมฮะแล้วเขาบอกว่าขอเป็นการลองครั้งสุดท้ายว่ามันจะเป็นยังไงผมก็การันตีไปเลยว่าถ้าพี่มีวินยัยถ้าพี่ต่อเนื่องมากพอพี่จะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิม แนนน่อแต่พี่ต้องมีวินัยกับผมนะและบางคนบอกว่าเอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะอาการดีขึ้นล่ะอันนี้ผมตอบไม่ได้ครับมันอยู่ที่สภาพโรคมันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตมันอยู่ที่สภาพร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆแต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีวินัยและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องมากพอนะเพื่อนๆจะรู้สึกดีด้วยตัวของเพื่อนเองแต่เอาจริงๆนะั้นลูกค้าแต่ละคนที่มาคุยกับผมเนี่ยเขาก็กังวลครับว่าเฮ้ยสมุนไพรที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่าม มันจะคุ้มไหมราคามันจะแพงหรือเปล่าแล้วผลที่ได้มันจะเหมือนกับที่อื่นที่ผ่านมาหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่อยากให้ปัญหาของเขาเนี่ยมันลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจลองดูครับลองใช้อยู่เป็นประจำอย่างมีวิน,นัยมีข้อสงสัยก็สอบถามผมอยู่ตลอดเวลาบางทีผมก็จะทักทายไปหาเขาครับว่าเป็นไงบ้างครับพี่กินยาหรือย,ยงังเป็นอย่างไรบ้างซึ่งแต่ละคนเขาก็จะรับประทานสูตรของผมเนี่ยพร้อมกับยาประจําตัวของเขาเลยไม่ว่าจะอยู่ในช่วงขับล้างสารพิษ ช่วงกระทุ้งพิษช่วงบำรุงช่วงปรับสภาพสมดุลในร่างกายไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเขายังคงต่อเนื่องและมีวินัยอย่างต่อเนื่องครับและลูกค้าของผมนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีนะอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นลูกค้าแค่คนเดียวนะหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ว่าเขารู้สึกดีหลังจากนั้นเขาก็มีการ บริโภคอย่างต่อเนื่องครับโดยที่ผมไม่ต้องไปบอกเขาว่าให้ซื้อหรือบังคับให้เขาซื้อนะเขาขอกลับมาบริโภคซ้ําอย่างต่อเนื่องด้วยตัวของเขาเองเลยถ้าเกิดมันไม่ดีถ้าเกิดเขาใช้แล้วไม่เห็นผลถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเขาคงไม่กลับมาซื้อซ้ําหรอกจริงไหมยกตัวอย่างเห็นพวกคนเหล่านี้ไหมครับเห็นไหมฮะว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าที่เขาได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแค่ซื้อขวดเล็กๆหรือว่าชุดทดลองไปแล้วมันจะ อาการดีขึ้นอย่างนี้เขาต้องมีการซื้อซ้ําอย่างต่อเนื่องแล้วลองดูสิครับว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายไปไหมล่ะสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะเพื่อนเพื่อนอยากจะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมไหมล่ะถ้าผมวางขายสุขภาพดีเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะจ่ายในราคาเท่าไหร่ครับถึงจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามันประมาณค่าไม่ได้เลยการที่เรามีสุขภาพที่ดีทำให้เรา อายุยืนขึ้นได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นได้มีโอกาสได้ทําบุญทํากุศลสร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้ทําความดีให้กับสังคมและครอบครัวมากขึ้นได้ท่องเที่ยวกับครอบครัวได้มีความสุขกับคนที่เรารักมากขึ้นนี่คือโอกาสที่พเพื่อนๆจะได้รับครับหลังจากที่พเพื่อนๆมีสุขภาพดีมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมแล้วถ้าวันนี้พนเพื่อนๆออยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะฮะดูคลิปวิดีโอนี้ของผมให้จบคลิป แล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่าผมมีหน้าที่คือมาบอกเล่าว่าโลกใบนี้เนี่ยมีทางเลือกที่เป็นทางรอดแบบนี้ด้วยส่วนการตัดสินใจอยู่ที่เพื่อนเ่อนเองเพื่อนเพื่อจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องของเพื่อนเพนครับแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ รู้จักกับทางรอดที่ผมได้พบเจอมาและได้บอกเล่าให้กับครอบครัวคนที่ผมรักแล้วลูกค้าที่เข้ามาทักมาทายกับผมเหมือนเช่นเพื่อนๆนี่แหละครับเอาล่ะสาหรับสมุนไพรในเครือของจอนคอยที่ผมคัดสรรว่าเพื่อนๆสมควรที่จะรับประทานเป็นสิ่งแรกๆเพื่อพิชิตอาการที่เพื่อนๆกาลังเป็นอยู่เนี่ยแล้วก็ทําให้สุขภาพของเพื่อน,นแข็งแรงมากขึ้นตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนําเลยนะครับนั่นคือ,อยาหน,านังสมุวิจรญญงเิงครับที่ผมแนะนำก็เพราะว่ายาหน,านังสมุวิจรยญงเิงเนี่ย เป็นสมุนไพรที่เป็นตัวชูโรงของจอรนคอยเลยอยู่คู่กับจอรนคอยมาตั้ง20ปีแล้วเนี่ยแล้วก็ยอดขายเนี่ยโอ้โหเป็นล้านขวดทุกปีเลยนะครับซึ่งสมุนไพรสูตรนี้เนี่ยพัฒนามาจากราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ตกทอดกันมาเรื่อยๆนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยจะมีอยู่3หน้าที่ด้วยกันนั่นก็คือขับล้างสารพิษสร้างเซลล์บำรุงเซลล์และปรับสมดุลเซลให้กับร่างกายก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอาการที่เ่นเ่นป็นเนี่ยส่วนมากแล้วมักจะเกิดจากอวัยวะหรือเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันเกิดความไม่ เพราะฉะนั้นตัวเริ่มแรกเลยที่เหมาะมากๆนั่นก็คือยงเหิงนี่แหละครับซึ่งยงเหิงเองเนี่ยจะช่วยบำรุงบำบัดปกป้อง9ก้าระบบของร่างกายนะฮะอันนี้ให้เห็นชัดๆเลยเนาะเพราะแต่ละส่วนของระบบมันยึดโยงกันหมดครับไม่ใช่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียแล้วมันจะไม่ครอบเกี่ยวกับตัวอื่นนะครับมันคาอบเกี่ยวกันหมดเพราะฉะนั้น พอเ,เราอยากจะทําให้สุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องแข็งแรงทั้งระบบแถมยังช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งตำรับตำรายาสูตสมุนไพยงเหิงนี้นะครับ ได้คัดสัญญาสูุันไพรเรื่องชื่อที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศจีนในต่างประเทศและทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นตังถังเช่าตังกุยเตกยงเกากี้ซึ่งจอย,ยิงหวยงูฉิกปักตําเสียมแปะตุ๊บักกวยกรราเฉาเนนกกุ้ยปยกักห่วงห่วงเง็กเต็กโอกจ่อเทียนตรงชิงป่วยช่วงเกียงแปะเจียเกี้ยอ้วใจโอแบะตรง,งอุยเหลิงเชียงหนึ่งเต่งจี้จีชงยงเซ็กตี้เก๊กควยช่วงเกียงห่วงห่วงหลักหั่งเห็ดลินเจอและปักกี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูสรรพคุณ ได้ใน Google ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอตรงนี้ของผมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างโดยสมุนไพรแต่ละตัวที่ใช้ในยาน,าน,นยั้นสมุนไจ่ยงเหิงเนี่ยเราได้นํามาจากแหล่งกําเนิดเลยนะครับที่ประเทศจีน อันนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่าท่านประธานได้ไปคัดสรรเองกับมือนะครับคัดสรรคุณภาพของวัตถุดิบแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับโรงงานที่ผลิตยาอนาีัิจีนยงเขิงเนี่ยชื่อว่าบริษัทเจริญโอสถครับเป็นบริษัทแม่ของจอห์นคอยคอร์ปอเรชั่นด้วยการผลิตที่ครบสูตรของยาสูตรตำรับเดิมนะครับทั้ง15ยาร้อน6ยาอุ่นและ9ยาเย็นผสมผสานกันอย่างลงตัวโดยสมุนไพรเหล่านี้นะครับ ทั้ง30กว่าชนิดเนี่ยเราได้ทําการหมักบ่มด้วยแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นานถึง3เดือนด้วยกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดึงสปปรรพคุณดึงส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับและโรงงานนี้นะครับเป็นโรงงานที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน GMP กระทรวงสารสุข ได้มาตรวจทุกๆ6เดือนนะครับเพื่อมาหาสารพิษสารเคมีสารสเตารอยสารหนูต่างๆผลปรากฏว่าไม่พบสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับอันนี้เห็นไหมฮะว่า GMP ระดับอาเซียนเลยนะทําให้เราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนยาครับที่ G 8 2 8 6 0ดทับด้วยกรรมวิธีที่เป็นมาตรฐานสะอาดแล้วก็มีการ QC ด้วยท่านประธานเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเภสัชกรรมแผนโบราณโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นยาสูตรนี้เนี่ยเป็นยาที่ผลิตมาจากผู้เชี่ยวชาญได้รับ การ QC จากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่ายาสมุนไพรยงเหิงนี้นะฮะสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันหรือย,ยาประจําตัวของเราได้นะฮะไม่จําเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดเรากินคู่กันเนี่ยมันจะทําให้การออกฤทธิ์ของยาประจําตัวของเราเนี่ยดีขึ้นครับเพราะยงเหิงจะช่วยบํารุงร่างกายให้เรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นมีกําลังวังชาที่มากขึ้นพอร่างกายเรามีกําลังเนี่ยมันไม่เพียงแค่เดินเหินได้สะดวกนะครับแต่ ทุกเซลล์ในร่างกายก็จะมีกําลังไปด้วยในด้านของการรับยากินยาช่วยเสริมทําให้ยาประจําตัวของเราเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้นจึงไม่แปลกเลยครับที่ย,าง,ยางน n o จ i นหยงเหิงเนี่ย มีผู้คนมากมายครับที่ใช้แล้วเห็นผลจริงตรงนี้ผมไม่ได้การันตีว่าหายนะครับเพราะผมไม่ใช่แพทย์ผมไม่ใช่เภสัชแต่ผมพูดตามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นจากรีวิวต่างๆที่เขาส่งมาให้ผมไม่ว่าจะเป็นอาการที่เพื่อนๆเ,เป็นหรืออาการอื่นก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ายานั้นสมัยจีนยูเฮงไม่ใช่ยารักษาโรคใดรักษาโรคหนึ่งนะครับแต่เป็นการบำรุงบำบัดปกป้องร่างกายเพิ่มสมดุลในร่างกายให้สมบูรณ์มากขึ้นเมื่อทุกๆระบบในร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นเราก็จะห่างไกลจากโรคภัย ให้เจ็บยังไงล่ะครับซึ่งโรคภัยเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่อนแอยงเหิงทําให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นเราก็เลยมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น อย่างเช่นในภาพนี่เองนะครับเด็กคนแก่กินได้หมดครับคุณหมอที่เป็นโรคภูมิแพ้คนที่มีบุตรยากมันเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเข้าไปดูในเว็บไซต์บูลินออนไลน์ดอได้เลยผมได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วเข้าไปชมได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยยงเหิงที่ฉันซื้อมาเนี่ยของแท้หรือเปล่าของจริงไหมผมไม่ตอบนะฮะไม่ขอแสดงความคิดเห็นด้านนี้ให้เพื่อนๆไปถามคนที่เพื่อนๆไปซื้อมาว่าของแท้หรือเปล่าสำหรับตัวผมนะฮะ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนั่นก็คือของปลอมมักจะขายต่ํากว่าราคาที่บริษัทจําหน่ายแน่นอนอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น iPhone ของแท้กับ iPhone ของปลอมอันไหนถูกกว่ากันล่ะ p h o n e ของปลอมถูกกว่าอยู่แล้วครับแต่คนขายก็บอกว่า iPhone แท้อย่างนี้เป็นต้นตัวที่2ครับของแท้เขาต้องกล้าโชว์รหัสครับคือในกล่องเนี่ยจะมีรหัสประจําตัวของยานั้นสุดจีอย่เงถงทุกขวดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแบบระวังแตกไปติดอย่างเงี้ยเพื่อนๆนลองแกะสติกเกอร์ดูครับว่าตรงเนี้ยมันมีรหัสหรือเปล่าถ้าไม่มีรหัสเพื่อนเพื่อน,น่าจะพิจารณาได้เองนะฮะว่าของแท้หรือของปลอมแต่ตรงน,นี้ผมไม่ขอตอบคําถามใดๆของเพื่อนเื่อนะครับไม่อยากจะทะเลาะกับความคิดเห็นของใครนะครับแต่ว่าจอนคอยเนี่ยเคยประกาศออกมาแล้วครับเห็นไหมมีประกาศของจอรนคอยซึ่งเป็นเจ้าของยานั้นสบิจิยงเหิงเนี่ยเขาบอกว่ายานั้นสบิจิยงเหิงมีการกําหนดราคาไว้อย่างชัดเจนบรรจุภัณฑ์เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคสับสนในราคาหากพบว,ว่า มีการจำหน่ายที่ต่ากว่าราคาขายที่บริษัทกําหนดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้บริโภคอาจได้รับยาไม่ได้มาตรฐานเสื่อมคุณภาพปลอมหรืออาจจะไม่ได้ออกจากโรงงานโดยตรงบางทีเขาอาจจะเอาของแท้มาครับแต่เป็นยาหมดอายุเพื่อนๆกล้ากินไหมล่ะยาหมดอายุ ตัวผมเองกะผมไม่กล้ารหรอกครับและอีกอย่างหนึ่งนะการซื้อของปลอมนอกจากที่เราจะเสี่ยงต่อชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังเสียโอกาสอะไรอีกมากมายเลยคนที่เขาขายเขาเอาผลประโยชน์เอาสิทธิพิเศษของเพื่อนเนี่ยไปอย่างที่เพื่อนๆไม่รู้ตัว ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเจอยาน,นั้นสมุนไพรจินหยงเฮง,งที่ขายต่ํากว่าราคาที่บริษัทกําหนดอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าของปลอมผมไม่ได้พูดเองนะฮะอันนี้ตามเอกสารที่ผมได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อกี้ตัวที่2ครับถ้าเกิดเป็นสมุนไพรของแท้เนี่ยจะต้องกล้าโชว์รหัสครับเห็นเพื่อนๆเห็นรหัสตรงนี้ไหม นี่ครับผมจะมีรหัสอยู่ข้างกล่องถ้าเกิดเขากล้าโชว์แสดงว่าตัวนั้นของแท้แต่ถ้าเกิดเขาไม่กล้าโชว์อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าปลอมบางคนเนี่ยเอากล่องไปกรีดครับถ้าเกิดเขาจริงใจแล้วขายสินค้าที่ถูกต้องจริงเขาจําเป็นด้วยเหรอที่จะต้องเอาเอกสารมาปิดเอาสติ๊กเกอร์มาแปะทับหรือจะต้องกรีดออกไปแสดงว่าเขาไม่กล้าโชว์เพื่อนๆก็ลองคิดดูเองแล้วกันครับว่าคนที่ไม่กล้าโชว์รหัสแบบนี้เนี่ยจะของแท้หรือของปลอมล่ะส่วนถ้าเป็น ขวดเล็กนะครับขวดเล็ก175ซีซีตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้อ่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทําไมเอ่อบริษัทเขาไม่ทํารหัสมาแต่งอะไรก็ตามครับถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจซื้อในเว็บไซต์ของผมนะฮะพบว่าเป็นของปลอมผมยินดีคืนเงินให้แล้วโป๊ไปอีกหนึ่งเท่าเพราะผมมั่นใจว่าสินค้าทุกชิ้นที่ออกจากผมเป็นของแท้แน่นอนจากบริษัท John c o i Corporation สำหรับยาหนังสือจีนยงเขิงเนี่ย จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ประมาณ10%ด้วยกันถ้าเกิดว่าใครรับประทานแอลกอฮอล์ไม่ได้อาจจะด้วยความเชื่ออาจจะด้วยตัวอาการโรคหรือว่า คุณหมอเขาห้ามมาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องซสีเลียยครับเราสามารถที่จะรับประทานยงเหิงได้ในรูปแบบของแคปซูลแบบผงครับที่ชื่อว่ายงหมิงเจ้าตัวยงหมิงเนี่ยคือเราเอาอยานั้นสุตรจีนยงเหงิงมาสกัดเย็นครับมาอัดให้เป็นผงเพราะฉะนั้นพอมันเป็นผงแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะระเหยออกไปครับในนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์แต่สรรพคุณไม่ต่างกับยงเหิงเลยครับนอกจากตัวยงเหิงแล้วเรายังมีเพิ่มถังเช่าสีทองเห็ดลินจือตังกุยสมเกากี้แล้วก็สมุนไพรตำรับไทยที่ช่วย ขับล้างไขมันส่วนเกินอีกด้วยนะครับรวบรวมเป็นยงหมิงแบบแคปซูลอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับเพื่อนๆอ,อยากจะกินแบบน้ําหรือจะเป็นแบบเม็ดถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าความแตกต่างมันคืออะไรแบบน้ําดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดพกพาได้สะดวกกว่าแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานแบบเม็ดให้ได้ผลแบบการดูดซึมดีเหมือนยาน้ําผมมีเทคนิคครับอันนี้คุยกันแบบ นอกรอบแล้วกันสำหรับผงสมุนไพย,ยงเหิงที่เราเรียกว่าหยงหมิงเนี่ยห้องปฏิบัติการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้ตรวจสอบค่าโอแลกสกอร์ core, หรือสารต้านอนุมูลอิสระครับอันนี้มีสูงถึง2องแ1 4หนโอแลกสกอร์เลยนะจริงๆรอ่ะร่างกายคนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระขั้นต่านะสามถึพต่อวันแต่อันนี้ครับ สูงถึงสองแสเลยเพราะฉะนั้นเราจะห่างไกลจากโรคที่เป็นโรคแห่งความเสื่อมซึ่งอาการที่เพื่อนเป็นอยู่เนี่ยเนี่ยมันเกิดจากร่างกายเรามีสารต้านอนุมนูลอิสระน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเจ้า2ตัวนี้ครับเป็นพี่น้องกันสรรพคุณเหมือนกันสหรับพี่น้องชาวมุสลิมครับถามว่ากินยงหมิงได้ไหมรับประทานได้เพราะแคปซูลยงหมิงที่เป็นสีเขียวเขียวเนี่ย นี่คือเจลาตินที่ทํามาจากปลาครับไม่ใช่หนังหมูเพราะฉะนั้นแคปซูลของยงหมิงได้ขึ้นทะเบียนฮาลาเรียบร้อยแล้วและสีเขียวๆนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารนะแต่มันคือคอโรฟิลเพื่อนๆสามารถชื่อรับประทานได้รับประทานเม็ดนี้อันที่1คือได้ผงยงเหิงไปอันที่2ได้เจลาตินที่ทํามาจากปลาบํารุงผิวครับและอย่างที่3ครับได้คอโรฟิลที่เป็นสีเขียวๆเพื่อขับล้างสารพิษด้วยกินเม็ดเดียวได้ถึง3อย่างสุดยอดไหมล่ะครับสำหรับสมุนไพรหรืออาหารเสริม ตัวอื่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนําให้เพื่อนๆรับประทานเพื่อประกอบควบคู่กับการรับประทานยงเหิงหรือยงมิงของเพื่อนเนี่ยแล้วเหมาะสําหรับการดูแลร่างกายของเพื่อนในอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่มากที่สุดนะครับตัวแรกเลยครับตัวต่อมาครับน้ํามันงาดําสกัดเย็นเจ้าตัวน้ํามันงานเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ผมอยากจะแนะนําให้รับประทานควบคู่กับยงเหิงหรือยงมิงเลยนะครับเพราะเขามีสารเซซามินยังมีโอเมก้าสวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน E และอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งเจ้าตัวน้ำมันงาดําสกัดเนี่ยพอเราเรารับประทานควบคู่กับโยงเฮืองหรือโยงมิงแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมุนไพรได้ดีมากขึ้นทั้งในเรื่องของบำรุงระบบกระดูกครับบำรุงระบบสมองช่วยยับยั้งสารอนุมูลอิสระลดการเติบโตของเซลล์เนื้อร้ายและยังช่วยขับล้างไขมันในกระแสะเลือดได้ดีอีกด้วยยังไม่พอนะยังช่วยกระตุ้นทำให้โยงเฮิงหรือโยงมิงเนี่ยไหลเวียนได้ทั่วร่างกายได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้น เจ้าตัวนี้คือคู่พระนางเลยคือไปไหนต้องไปด้วยกันครับผมก็เลยแนะนําอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กินควบคู่กับยงเหิงหรือยงหมิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นนี่แหละเหมาะมากๆาเลยที่จะกินควบคู่กับงาดําสกัดเจนตัวต่อมาครับสมุนไพรน้ําหมักกระชายดำนะฮะน้ำหมักกระชายดำเนี่ยไม่ใช่มีเพียงแค่กระชายดําอย่างเดียวนะเรายังมีส่วนผสมของเห็ดลินจือแปะตุ๊กปักกี้เกากี้เซกตี้แล้วก็ปักตังเซียมอีกด้วยซึ่งสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ ปรับสภาพสมดุลของระบบฮอร์โมนและระบบความดันของเราการไหลเวียนของเลือดนะฮะพอระบบฮอร์โมนดีฮอร์โมนเพศของเราก็ได้รับการฟื้นฟูไปด้วยและถ้าเกิดระบบการไหลเวียนของเลือดได้ดีก็จะทำให้เลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเราได้ดีมากขึ้นไม่ใช่เพียงอวัยวะสืบพันธุ์นะฮะทุกๆส่วนของร่างกายดีหมดเลย เอาไว้ว่าสืบพันธุ์เนี่ยถ้าเกิดเขาแข็งแรงจะทําให้ร่างกายของเราเนี่ยสมดุลไปด้วยครับซึ่งเจ้าตัวกระชายดำเนี่ยเหมาะมากๆเลยสําหรับอาการที่มันเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสามารถที่จะรับประทานได้เพื่อช่วยปรับสภาพฮอร์โมนและความดันของเราให้สมบูรณ์และสมดุลมากขึ้นกว่าเดิมตัวต่อมาครับ เต้าพีแพร์เนี่ยเหมาะสาหรับผู้หญิงมากๆครับแต่ผู้ชายก็กินได้นะเพื่อบํารุงผิวในความคิดเห็นของผมนะครับผมว่าพีแพร์เนี่ยเหมาะสาหรับผู้หญิงมากกว่าเพราะส่วนผสมของเขาเนี่ยจะช่วยบํารุงเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงโดยเฉพาะช่วยทําความสะอาดมดลูกให้สะอาดมากขึ้นลดอาการการเกิดปัญหาทางด้านเรื่องเพศประจําเดือนไวัยทองหรือการมีบุตรยากนะครับโดยส่วนผสมของเขาเนี่ยก็คือจะมีตังถังเช่าสตรอเบอรี่ เห็ดลินจือใบหม่อนลูกบอนนะฮะแล้วก็บิวเบอรี่พุทราจีนแอปเปิลเขียวแล้วอื่นอื่นอีกมากมายเห็นไหมฮะว่าผู้หญิงรับประทานดีครับแต่ถามว่าผู้ชายรับประทานได้ไหมรับประทานได้ครับเพื่อจะทําให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีขึ้นอันนี้ก็จะตอบโจทย์ข้อนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินแบบครีโอพัทก็ได้เหมือนกันนะฮะเจ้าครีโอพัสก็มีสรรพคุณเหมือนกับพีแพรเลยตัวต่อมาครับเอ็กซ์ตาเฮิร์บเจ้าตัวเอ็กซ์ตาเฮิร์บเนี่ยมีส่วนผสมของกระชายดำตังถังเช่า เห็ดลินจือตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเข้มข้นมากๆนะครับเหมาะสําหรับท่านชายที่อยากจะออกกิจกรรมแล้วเนี่ยทานตัวนี้ได้เลยครับจะช่วยให้เลือดลงเราสูบฉีดมากขึ้นช่วยกระตุ้นระบบฮอร์โมนของเราให้ทํางานมากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะกินแบบเพื่อบํารุงนะผมแนะนําว่าให้รับประทานแบบน้ําหมักกระชายดําจะดีกว่าอันนี้คือจะเหมาะกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสําหรับกินคล้ายๆกับแบบเฉพาะกิจอะฮะก่อนมีกิจกรรมสัก30นาทีมันก็จะช่วยเพิ่มพลังของเราได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับใครที่อยากจะกินยงเหิงด้วยแล้วก็สมุนไพรที่เสริมทับของยงเหงิงแต่ว่าไม่อยากจะยุ่งยากไม่อยากจะซื้อเยอะอยากจะซื้อทีเดียวแบบเอาแบบ All- In o วันได้เลยไหมมีครับผมนั่นก็คือยงไท้นั่นเองเจ้าตัวยงไห้เนี่ย คืออออินวันของยงเหิงเลยครับเราใช้ผงยงเหิงแบบสกัดเย็นเปรียบเสมือนยงงมิงนะครับแล้วเรายังผสมกับสมุนไพยต่างๆครับอย่างเช่นผงมะรุมเกากี้คูข้าวหรือข้าวตองโสมถังเช่าสีทองปักตังเซียมฟักข้าวเห็ดลินจือวิตามินในผักผลไม้สีแดงแล้ววิตามินในผักผลไม้สีเหลืองแถมยังมีน้ำมันดําข้าวน้ำมันงาดําน้ำมันถั่วดาวินคาน้ำมันกระเทียมและอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นนี่คืออออินวันสำหรับใครที่ ไม่อยากจะกินหลายตัวมันแบบเยอะมากเลย เอาตัวนี้ได้เลยครับ all in one เลยซึ่งกะตัวหยงไทยเนี่ยเราทําในรูปแบบของซอฟ์เจลครับทำให้ดูดซึมง่ายรับประทานสะดวกครับและพกพาไปไหนมาไหนง่ายมากๆเลยนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของสมุนไพรและอาหารเสริมที่เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพาเพื่อนๆให้พิชิตโรคที่เพื่อนๆกาลังเป็นอยู่ซึ่งผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกชิ้นที่ผมนําเสนอเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพราะผมลองมากับตัวผมกินเองทุกตัวตัวไหนที่ผมไม่ได้แนะนําตัวไหนที่ผมไม่ได้นาเสนอเสนอ ว่าผมยังไม่เคยลองไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ผมยังไม่เคยลองเจ้าตัวเหล่านี้คือสิ่งที่ผมลองทั้งหมดแล้วคัดสรรมาแล้วว่าเหมาะสําหรับตัวเพื่อนมากที่สุดสําหรับตัวเพื่อนเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยงบประมาณฉันยังไม่มีมากพอฉันอยากจะดูแลสุขภาพนะแต่งบประมาณฉันมีจํากัด ก็ค่อยมาคุยกับผมก็ได้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามครับสุขภาพดีของเพื่อนราคาเท่าไหรครับการที่เพื่อนๆนจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมเพื่อนๆนจะต้องใช้เงินเท่าไรครับเพื่อนเพื่อนลองมากี่ขนาดแล้วครับสูญเสียเงินไปเท่าไหร่ลองขนาดนี้สักตั้งหนึ่งอย่างตั้งใจอย่างจริงจังและอย่างมีวินยัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้จะรับประทานอย่างต่อเนื่องและเพื่อนๆจะเห็นผลดีทําไมผมถึง กล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยร้อยละแปดสรับประทานไปแล้วกลับมาซื้อซ้ําถ้าของไม่ดีจริงเขาจะกลับมาซื้อซ้ําทําหม่จริงไหมฮะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล่วครับว่าเพื่อนๆเห็นว่าสุขภาพเพื่อนๆหรือการที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นของเพื่อนๆเองเนี่ยมันมีมูลค่าขนาดไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจครับการตัดสินใจของเพื่อนไม่ทําให้ผมรวยขึ้นหรือจนลงเลยเพราะผมไม่ได้ค้ากําไรเลยฮะราคาบริษัทขายเท่าไหร่ผมก็ขายให้เท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนจะไไดด้ปนนนั่่คืืออออสุขขภาพพีงงวเเ ผมไม่ได้ป่วยไปกับเพื่อนๆนะฮะก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะตัดสินใจแบบไหนจะทําให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นนะวันนี้หรือจะปล่อยไปจนทันหล่าลึกจนไม่สามารถกลับลํากลับหลังได้ถ้าถึงวันนั้นถ้าถึงระยะสุดท้ายจริงๆไม่มียาตัวไหนครับที่จะเอาชนะพยามัจจุราชได้และทีนี้ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มันก็อาจจะเกิดกับเพื่อนๆและครอบครัวเพื่อนได้นะฮะอย่าชะล่าใจกับสุขภาพเพราะการที่เรามีสุขภาพไม่ดีหรือย่ำแย่เกินไปมันคือการป่วยหนัก แล้วมีโอกาสมากๆที่เราจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นไม่สามารถที่จะไปเที่ยวอย่างที่เราอยากจะใช้ชีวิตในฝันได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วแต่ครับร่างกายกเป็นของเพื่อนๆการตัดสินใจเป็นของเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆอ,อ,อยากจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่ารอช้าที่จะทักเข้ามาคุยและวางแผนพูดคุยการดูแลสุขภาพตัวเองกับผมบุรินทร์จันทร์วิชัยผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสินค้าดีๆของจอนคอยและตัวผมเองจะมีโอกาสได้ดูแลเพื่อนๆในเร็ววันนี้นะครับสวัสดีครับ